สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพบกับช่องชวนกินนะคะ วันนี้จะมาชวนกินทุเรียนนะคะ ทุกคนทุเรียนหมอนทองนะคะ วันนี้ก็ไปซื้อมาสองลูกนะคะ เอามาปอกเองค่ะ เพราะว่าชำนาญค่ะ กินทุเรียนบ่อย เนี่ยค่ะ ลูกที่สองนะคะ สุกแบบนิ่มๆนะคะ ปุ้ยชอบแบบนิ่มๆค่ะ ก็ปอกไปนะคะ เนี่ยค่ะ อืม หอมมากค่ะทุกคน หอมน่ากินมาก สองลูกนี้ก็ห้าร้อยกว่าบาทนะคะทุกคน นี่ค่ะ ปอกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ไปกินกันเลยนะคะทุกคน ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพรุ่งนี้มา กิน ทุเรียนค่ะ
วันนี้มากินทุเรียน
วันนี้มากินทุเรียน รออยู่ โอ้ยน้องชิม
นี่ลองกินดูสิ
ชิม อร่อยมาก แม่ขอลองมีดหน่อย ว้าวมีดตัวใหญ่มาก
กินไหม
ว้าย แม่มันเปรี้ยวด้วยนะมันอร่อยไหม
อืม ลองกินดูฮะ
อืม
ตก
อร่อยมากเปรี้ยวหวาน
อะไร เปรี้ยวหวานเหรอ
อ่าตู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 กระตะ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  มา เปิดไฟทำไม
อืมจะได้เห็นไง
ฮะ
จะได้เห็นไง
โอ้ย
อื
โอ้ย
ม
มันอร่อยเปรี้ยวหวาน เออมัน ซิเตอร์ปาลาปาลาเปลาอันนี้หลับจะเปลาจอกก็จอกก็เปลาไม่อาโพลอเมลาซิ อุ้ยเม็ดเม็ด เอาเม็ดออกก่อนโอ้ย
ไม่กินเอง
อีกเร็ว
หมดแล้ว
แม่กินให้หมด
งั้นมันจับเอง
หยุดป้อนเอง หน่อยหวานด้วย เฮ้อ
หวานมากนะคะ
มันหวานด้วย
อืม อืมอายุ
แม่ปุ้ยแม่ปุ้ยแม่แม่ปุ้ยแม่ปุ้ปุ้ย แม่ปุ้ยแม่แม่ปุ้ยแม่แม่แม่ แม่ลูกป้อนเองแม่ กันเร็ว
ไม่เอาแม่จะกินตัวนี้
โอ้ยแม่ กินตัวนี้มันอร่อยหวานด้วยนะ เห็นไหม มันอร่อยหวานก็จะป้อน
เดี๋ยวแม่กินแม่กินตัวนี้มาก่อน
เชีย เชีย ชินชินะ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  ชินะชินะ
ทุเรียนหมอนทองนะคะ
ดูกาโซกุตตอง สีตกทาง มีทุเรียน พะโล ปาตู แม่ปุ้ย วายุ ขวดน้ำอันนี้ ยาแมงมุม ต้นสาว สีขาว โซซา ที่เชิดแบ ที่ที่นอน กระเป๋า ไม่กบ แล้วก็ตา อะไรไหมแม่ปุ้ย
อร่อยครับ
อ่า อ่า
หมดนี่ห้าร้อยกว่าบาทนะคะ
โอ้ยแม่แม่แม่ แม่ แม่บัว แม่บัว แม่บัว
อย่าเสียงดังลูก ลูกนี่น่าตีจริงๆเลย
ฮะ
วายุนี่น่าตีจริงๆเลย ใช่ไหม วายุดื้อใช่ไหม
ไม่ใช่
ทำไมวายุเสียงดังล่ะ
เอายุ่ยหยอกเฉยๆ ยุ่ยหยอกเฉยๆแม่ปุ้ย
ครับ พอแล้วไม่หยอกแล้วนะไม่อัดคลิปนะ
โว้ย โว้ย โว้ยโว้ย
อิ่ม
ยังไม่อิ่มเลย โอ้ย
กินได้แค่นี้
กินอันนี้ก่อน
มา
โอ้โนเดปอน
อืม
เอาอะไรไหม
อร่อย
แม่
เหม็นเหรอ
บิดเม็ดทุเรียน เอลยูโดด
อืม อิ่มแล้ว
แม่ โอ้ย แม่เพื่อนหมดแล้ว
ไม่ได้เปื้อนแม่ไม่ได้จับ
แม่ข้าวดูว่าแม่เพื่อนหมดเลย
ไม่ใช่
นั่นอะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ มาสวัสดี เอฟ ซี ก่อนแม่จะไปละ
สวัสดีค่ะกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้แม่ปุ้ยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่นะครับ
ครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย